อ่าโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านผมอ่าอยู่กับเกม Onmyoji Arena เช่นเคยนะผมมามาเลือกตัวละครเลยตัวละครวันนี้ที่ผมจะเล่นนี่เลยครับผม
僕と友達になりたい？
นี่ฮะ น้อง Hannya นะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับผม Hannya จริงๆด้วยนะครับฮอนกฮูกนะ Hannya นะครับผมซึ่งคือเป็นผู้ชายนะสวมหน้ากากคาบุกิ อ่าใช้หน้ากากคาบุกิอ่าที่มีงูเป็น อาวุธนะครับผมซึ่งคือ เป็นเทพหรือเป็นปีศาจหรือเป็นอะไรไม่รู้ในตำราญี่ปุ่นนะถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับผมอ่ะโอเคน้องอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาเป็นสายอะไรนะท่านผู้ชมแต่เท่าที่รู้ผมคิดว่าอืมเขาน่าจะเป็นสายซามูไรอ่ะเออซามูไรผสมเวทอ่ะเออเท่าที่รู้มานะครับผม อ่ะโอเคถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันในเกมเลยครับผมมา
私と共に戦ってくれ。
มาแล้วครับผม ไปอยู่ในเกมแล้ว
正義のために。
ไป อันนี้ผมต้องอัดเอานี่ skill ไปครับ น้องไป skill ไหนน่าเห็นไหมแนะนำเลนบนไปเลนบนเลยผมแต่ว่าเขาน่าจะไม่เป็นตัวแบบว่าป่าหรือว่าอะไรนะเพราะผมเคยเล่นป่าแล้วผมไม่ work เออผมเคยเล่นตัวอะไรที่มันเป็นป่านะ ผมเป็นชอบตัวตัวยืนเลนมากกว่านะครับนะ อืมถ้าใครมีตัวยืนเลนดีๆหรือตัว skill ไกลๆเงี้ยแนะนำผมได้นะครับผมผมก็จะมาเล่นหรือใครที่อยากเล่นกับผมก็เม้นชื่อทิ้งไว้นะผมเดี๋ยวผมจะได้ add add ไปแล้วก็อาจจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับมา เดี๋ยวลอง skill น้องเลยปึ๊บนี่ฮะเราจะปล่อยปล่อยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาดิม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 าซิ เซซูซูมาเซซูมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ เอาเอาวะเอาวะเอาวะมาสิ มาสิตายนะเอาตายนะเอาเอา เอาปึ๊บ ปึ๊บหลับนะเฮ้ย หลับนะเฮ้ย อืมผมว่าหลับครับ ไม่หลับมั้งเฮ้ย ปึ๊บถึงไม่ถึงจริงด้วยท่านผู้ชม
なかなかいい
<laughs> First blood ไปอีกแล้วนะครับผมนะ Onmyoji นี่ไปทำอะไรให้ผมเซอร์ไพรส์เสมอนะครับผมอ่ะผมก็ up เป็น skill วันนี้ไปก่อนเลยคือจริงๆแล้วอ่ะทุกตัวละครจะมีสี่ skill นะแต่บางที skill หนึ่งของเขาอาจจะอ่ะ skill สองเขาอาจจะเป็น passive อะไรอย่างงี้นะแต่ผม up ไปก่อนแต่จริงๆอ่ะมันควร up skill สองกับ skill สามนะครับเน้นนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมก็ปล่อยไป ปึ๊บอ่ะโดนด้วยครับโอ้โหนี่เห็นไหมคือมันจะเป็นคือคือเขาจะเป็นเน้น skill ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ skill นี้นะครับผมอ่าลองดูนะครับเดี๋ยวผมลองดูปุ๊บปึ๊บประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ครับจริงๆผมต้องควร up อันนี้ให้เยอะๆนะเนี่ย <laughs> อืม โอ้โดนปอมตอดแรงจัดนะฮะ ปึ๊บโชแน่ปึ๊บปึ๊บอ่ามึงมาดิมาดิอะไรปล่อยว่ากลัวกลัวหน่อยเฮียกลัวเฮ้ย กลัวละ มาดิมาดิอ่ะอย่าหนีสิสัตว์มาสิ มาได้ได้มึง ได้มึงเอออยู่โตลาได้สวยจริงๆเลย นะฮะอ่ะไม่เป็นไรปล่อยเขาไปนะครับ อืมผมขออัพเป็นอืมอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เริ่ม นะครับ โสเดะ ผมก็เนียนๆป้อมไปก่อนนะฮะ อืมตีไป ตีไปตี ตี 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 ulti ของเขาเนี่ยจะกลายเป็นเปลี่ยนนะจะเปลี่ยน skill ให้ผมกลายเป็นตัวตีใกล้นะเป็นการเป็นตัว fight เลยละนะฮะเดี๋ยวคือถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูดีกว่านะครับปึ๊บว่ามึง เกือบเน่าใช่ไหมมึงมา มาเด โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เจ็บนะเจ็บ มึงอะเจ็บอืม เทพแห่งดวงดาวเหรอกูเล่นโหดกว่า โอ้ยตัวเองครับมามานี่มันหนึ่งลุมสองหรือสองลุมหนึ่งเนี่ยฮะ ฮะมาเด้ กับอ้าวโยโตสวยดิ ไม่ โยโตไม่มีตัวจับนะครับ อ๋อแก๊งได้ ได้ได้ ได้ ได้โยโตคิวเออมาบวกไปดิบวกไปดิสวยเอาให้ได้นะมึง ได้นะมึง เฮ้ย ปึ๊บโอเคเกือบแล้วโยโต <laughs> โอโยโตคิวเอาคิวเอาเลยวะ เอาวะ นะฮะโยโตฮิเมะนะครับ คือคือใครเล่นนารุตะ Breakpoint ก็คือจะรู้ว่าโยโตเขาแบบ มาจากเกม Onmyoji นี่แหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อะไรเนี่ยผมไม่ได้คิวเลยเนี่ยผม solo lane อย่างเดียวเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ย นะ โยโตมาแย่งซีนกูหมดเลยเนี่ยนะ อืมอืมอืม เรียกละเรียกละใจเย็นเด ใจเย็นเด เออใจเย็นเด เปิ๊บเปิ๊บโอเค เฮ้ย เกือบเกือบเกือบป้อมเกือบ มา มามา มา มามา เอาวะทีมเขาคิวกันเรื่อยๆวะท่านผู้ชม ในทีมมันเริ่มคิวแล้ววะ เอาวะ เฮ้ยเปิ๊บเปิ๊บโอ้ย frame rate ตกแหลกแหลกแหลก แหลกอืมดูดิผมต่อจนมันจะหลับแล้วนะ มึงมามาจริงๆมาตัวตัวกูไหมอืมแม่งไม่ตัวตัวกูดิ อืมมึงอืมอืม ชิวเฉียวอ่ะมึงได้ชิวเฉียวอ่ะมึงอืม อืม อืมตี ตี เอาวะ ทีมผมคิวกันรัวๆเลยท่านผู้ชม มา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 ไอสัตว์มา มา มึงมา เนี่ยฮะ ulti เราผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งคือมันกากหลังป้อมมาก ตอนนี้คือทีมเราไปออกันหมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่เลนก่อน เราไม่เน้นรีบนะผม นะอย่างที่บอกนี่ฮะ พอ skill หมดปุ๊บเราก็เปลี่ยน มาเอาทีม เอาวะ เดี๋ยวค่อยไปอ๋อ เดี๋ยวค่อยไปอ๋อแหมเก็บของก่อน อ้าวเออ เอาไว้ก่อนดิแม่ มา ปึ๊บ โอเค อ่า มาดิ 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 มึงมาดิ กลับนะ มันไม่กลับมันหลับนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาป้อมแตกเดี๋ยวผมก็จะไปออกับเขานะผม เอาเราต้องเอาป้อมแตกก่อน เริบเริบเริบโอเค มา ปึ๊บโอเค อัพไปอยู่หนึ่งโอเค ป้อมน่าจะแตกซี่แหลกขาดแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชม โอเค ป้อมแตกแล้วครับ ไปเดี๋ยวผม warp กลับบ้านก่อน เดี๋ยวไปออกับเขาข้างล่างนะครับ เขาได้ kill กันเยอะแล้วอ่ะ ผมไม่ได้เลยอ่ะโหได้ตัวเดียวเอง นะไม่ได้ไม่ได้เราต้องโชว์ฟอร์มหน่อย ไป เฮ้ย เอาวะ กำลังวิ่งกำลังวิ่งแป๊บนึง น้องหน้ากากผมก็ ใจเย็น มาครับ เฮ้ย เอาวะ เดี๋ยวกลาง ผมมาทำไมก่อน เอาเอาได้ไหมเอาได้ไหม เอาครับ อือหือน้องหน้ากากคิวรัวๆเลย เอ็ม วี พี แน่เลยท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมหมอบตรงนี้ก่อน ไม่เรื่องวะท่านผู้ชม โยโตโยโตฟัน ตายไม่ได้โยโต
敵の石像を破壊した。
อ้าวบวกกันแล้วท่านผู้ชมชิบหาย เอาแล้วท่านผู้ชมกำลังมา
敵式神
ผมมาแล้ว ไม่ได้เลยเลย
電光石火
ตายแล้วตอนนี้ผมวืดว่ะ
天下無双。
ตอนนี้ผมวืดว่ะ อืมอืม ปล่อยไป อืม ต้องได้หน่อยดีโห เออถ้ากูได้มั่งดิเออ อะไร อะไร มาดิเออโอ้เอาเอาเอาไก่หลงเอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา น้องหน้ากากแย่งไปไม่เป็นไร เอามา มา มา คิวไปสามแล้วครับตอนนี้เรา อืม
三種の神器。
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาเอาเอา ไม่ได้คิวอ่ะ
敵の石像を破壊。
เอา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  เอา น้องหน้ากากได้อย่างเดียวเลยเอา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  เอ้ยเอ้ย
の断り。
assist ขึ้นรัวๆท่านผู้ชมผมอะ โอ้ assist ขึ้นเรื่อยๆฮะ น้องหน้ากากแรงจัดนะครับ เอ้ย เอาเพิ่มเพิ่มอีกตัวหนึ่งมา
敵の石像
มาคิวรัวๆจัดเลยจังหวะนี้ มามามึงมา มา เออเออเออ เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไอ้หือ
天下無双。
เอาวะคิวกันมันเลยครับจังหวะนี้ มาคิวห้านะครับผมตอนนี้กูยังไม่กลับด้วยเลือดอะดูเลือดผมดิ กลับดีไหมกลับเถอะกลับดีกว่านะครับ เอาเชี่ยไปให้ศัตรูเห็นอีก กดผิดนะครับเมื่อกี้ โอ้โหมัน น้องหน้ากาก เอ็ม วี พี แน่ท่านผู้ชมดูดิ น้องหน้ากาก น้องหน้ากากคิวสิบเก้า มันคิวรัวๆเลย ตายแล้ว เอาเอาเอาตานี้ไม่คงไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ก็ได้อยู่นะครับ <laughs> นะฮะเพราะน้องหน้ากากที่ผมเคยเล่นอ่ะน้องเขาน้องเล่นง่ายแล้วก็น้องเล่นแล้วก็น้องแรงมากนะครับผมเป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นก็เล่นได้กันเลยนะครับผม
天下無双。
โยโตก็เอาครับเออเห็นไหม
三種の神器。
เฮ้ยกูไม่มีบทบาทเลย วิ่งมาปุ๊บคือป้อมแตกนะฮะไม่มีบทบาทเลย <laughs> โอเควินครับ
あなたは誰？
อ่าน้องหน้ากาก เอ็ม วี พี ไปโอเคครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมอ่าเม้นให้กำลังใจแล้วก็อ่าใครอยากเล่นเกมนี้กับผมก็เม้นชื่อไว้อย่างที่บอกไปนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย